โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ นี่คือแต้มสำคัญครับสำหรับทางด้านของแบงค็อกแหละครับ โอ้ นาทีบาปโคตรดราม่า ทิติพันธ์ทำได้ครับ โอ้โห เฮกันลั่นอาเซียนเอเชีย มาแบบคึกก้องจริงๆ เอ้า ยอมรับครับว่าเกมนี้หัวจิตหัวใจทุกสิ่งทุกอย่าง นี่มัน top performance จริงๆนะครับ อ้าว เดี๋ยวมาติดตามกันเลยนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยนะครับก็คงจะต้องมาดูกันที่รายละเอียดเนื้อหาในเกมแล้วครับว่าแบงค็อกเนี่ยลงสนามรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับในศึก เอ่อ ACL ทู เนี่ยพบกับซิดนีย์ในเกมแรกเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าก็ต้องดูตัวผู้เล่นด้วยนะโอ้โหทางซิดนีย์เนี่ยถ้าให้วิเคราะห์กันแล้วเนี่ยนะครับวันนี้ซิดนีย์เขาก็จัดตัวที่เต็มอัตราศึกของเขาเหมือนกันนะครับขณะที่แบงค็อกเนี่ยก็มาเต็มที่แล้วนะฮะก็ต้องทำให้ได้ดีที่สุดนะครับทั้งสองนัดนะทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนทั้งฝั่งของซิดนีย์ครับนำมาโดยโจโรลี่นะครับก็เคยเล่นอยู่ Nottingham Forest คาเซเรสนี่เคยเป็นอดีตนักเตะของสโมสรในพรีเมียร์ลีกอย่างแมนซิตี้นะครับน่าจะเป็นช่วงที่อยู่ทีมสำรองอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็กิมาร่านะครับรวมไปถึงโออาฮิมนะครับอันนี้ก็โมร็อกโกทีมชาตินะครับในรุ่นเล็กถือว่าตัวหลักๆเขาเกมลุกจัดจ้านมากนะครับแล้วก็ทางสโมสรจากไทยอย่างแบงค็อกเนี่ยวันนี้เริ่มต้นมาเนี่ยถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมแล้วก็แนวรุกแนวรับเนี่ยช่วยกันวิ่งพล่านทั้งสนามนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกตัวก็จะมาเป็นทางด้านปฏิวัติคำไหมนิติพงษ์เสลานนท์ทอมเบียเอเวอร์ตันพีรพัฒน์นชยา ทศวรรษทิติพันธ์พ่วงจันทร์ปกเกล้าอนันต์อัลกาซานีมามุดเอสแล้วก็ซิปโควิดก็คือแนวรุกก็ดีเหมือนกันนะครับผู้ตัดสินวันนี้เป็นผู้หญิงด้วยนะเออมาจากญี่ปุ่นนะครับคือถ้าชนะเนี่ยจะได้นัดละ สองจุดเจ็ด ล้านถ้าชนะไปกับสองนัดนะครับก็จะได้ ห้าจุดสี่ ล้านถือว่าค่อนข้างเยอะเตะสองนัดได้ห้าล้านกว่านี่โอ้โหมโหฬารมหาศาลนะครับเกมเนี่ยในช่วงแรกอ่ะเปิดแลกกันยับนะทั้งสี่สิบห้านาทีในครึ่งแรกนะฮะถ้าไล่เรียงเป็นครึ่งเนี่ยโอ้โหเปิดลุยเปิดลุยคือทำเกมได้ค่อนข้างใช้ได้นะทางด้านของแบงค็อกแล้วซิดนีย์ครับในฐานะเจ้าบ้านก็ไม่สนอยู่แล้วนะครับมาบวกใส่บวกใส่แฟนก็เข้ามาในสนามเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับก็เฮกันลั่นๆแต่ตอนเริ่มมาเนี่ยแบงค็อกอะเกือบโดนก่อนนะครับจากจังหวะที่เขาก็ใช้ตัวหลักของเขาแหละน่าจะตั้งความหวังไว้สูงกับแนวรุกอะนะเพราะว่าโอ้โหแต่ละคนนี่ speed เร็วเหลือเกินนะครับร่างกายดีมากคิมาร่าเนี่ยฮะตัวนี้เป็นตัวทีเด็ดของเขาหมายเลขเก้าคือสายซ้ายสายขวาหาพื้นที่หาช่องว่างจะเจาะแบงค็อกให้ได้อะแต่แบงค็อกอะยังสามารถที่จะทานความแข็งแกร่งในช่วงครึ่งแรกได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะเออสลับกันจับสลับกันเข้า ช่วยกันเพรสนะครับคือเข้าเร็วนะครับแล้วก็บีบพื้นที่ได้ดีนะครับจนกิมาร่าเนี่ยเล่นยากนะครับต้องต้องหาจังหวะพลิกจังหวะเล่นเนี่ยนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ใช่จุดที่ดีที่สุดในการทำประตูมันก็เลยทำให้โฟกัสของเขาเนี่ยหลุดไปแต่มาบ่อยนะคือถ้ามาบ่อยเดี๋ยวมันต้องมีสักทีนึงจับได้นะครับแล้วก็นาทีแรกนาทีที่สองเนี่ยแบงค็อกเผลอๆก็มีโอกาสด้วยอาจจะเกือบโชคดีเพราะว่ามามุดเนี่ยเราใช้เกมริมเส้นแบงค็อกจะใช้เกมมามุดซิปโควิดนะครับแล้วก็เอากาซานี่เนี่ยสามคนเท่านั้นพอที่เหลือมารับก่อนมาช่วยกันตั้งโซนนะครับแล้วเปิดเข้าไปเนี่ยมันฉลับแนวรับของทางออสเตรเลียซิดนีย์เกือบเป็นประตูคือถ้าตรงนี้นำก่อนผมว่าเกมนี้แบงค็อกก็รูปเกมการเล่นนี่ก็จะเปลี่ยนไปพอสมควรเหมือนกันนะครับปัดเนี่ยลูกนี้โอ้โหปัดไม่ถึงนะด้วยแล้วแบงค็อกเนี่ยถ้าสู้นะครับก็จะสวนออกแนวสวนแล้วมาทางริมเส้นอย่างจังหวะที่ซิปโควิดเนี่ยครับขึ้นมาทางด้านซ้ายและพอหาโอกาสสบโอกาสลูกนี้น่าได้มากๆคือร้องโหยงเลยก็แบบน่าได้สุดๆปาดเข้ามาแล้วเป็นอัลกาซานี่โอ้โหเข้าชาร์จมันเกือบได้สองครั้งเนี่ยครับติดติดกันตรงนี้น่าเสียดายที่มันไม่ได้โอ้โหถ้าได้ไปนี่ก็เฮ จบเหมือนกันนะครับคือมันมีแต้มต่อแล้วแหละแต่เอาจริงๆครับทางออสเตรเลียพอรู้ว่าไทยเนี่ยใช้ซ้ายขวาเนี่ยเริ่มที่จะจับทางได้เหมือนกันเขาก็หันมาเจาะตรงกลางทำเกมทำชิ่ง passing นะครับแล้วก็ครอบครองบอลคือเน้นบอล possession กันครอบครองบอลให้เยอะขึ้นแล้วก็ใช้ตัวคาเซเรสเนี่ยที่อยู่ตรงกลางนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนโดยมีโออาฮิมเนี่ยคอยที่จะปั้นเกมเสริมขึ้นไปอีกแล้วก็มีโจรอรี่โอ้โหกระชากลากเลื้อยในระดับฟุตบอลคลาสพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็เอามาช่วยทีมซิดนีย์ เอฟ ซี ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแต่แบงค็อกก็ทำได้ดีไงมันไม่ได้ปล่อยให้มาง่ายๆนะเออคาเซเรสแกก็ไปของแกแต่มันทะลุทะลวงไม่ได้อย่างคิมาร่าก็มาแต่ว่าเจอเอเวอร์ตันคือทางพี่แบนเนี่ยโค้ชทศตวรรณศรีปานเขาทำแท็กติกออกมาให้ ทางซิดนีย์เนี่ยเล่นอึดอัดนะครับเอายังไงก็ได้ให้อึดอัดที่สุดบอลตรงกลางเนี่ยของแบงค็อกจะออกแนวตัดเกมซะมากกว่าแต่ต้องระวังใบเหลืองใบแดงนะครับตัดบ่อยๆครึ่งหลังเนี่ยนะครับมันก็จะมีโอกาสส่งผลเสียได้แต่ที่สำคัญเลยคือเราเก็บบอลสู้ไม่ได้คือแผงกลางของออสเตรเลียมันเก็บบอลดีนะฮะเก็บบอลเสียบอลยากหาช่องถ่ายเทบอลนะครับแล้วก็สร้างสรรค์เกมอันเนี้ยทำให้แบงค็อกครองไม่ได้ทิติพันธ์พ่วงจันทร์เล่นดีก็จริงนะครับมีผลงานก็จริงแต่จังหวะที่เราได้บอลเนี่ยมันไม่รู้จะให้ใครมันก็กลับกลายมาต้องมาเล่นรับพอเล่นรับทิติพันธ์ก็ต้องมาวิ่งช่วยวิ่งช่วยเล่นเน้นรับและทศวรรษเนี่ยคอยตัดคอยตัดคอยตัดคือบู๊บุ๋นกันอยู่สองคนเนี่ยนะครับตรงกลางมันหายไปเยอะแล้วเขาอะใช้แรงน้อยแบงค็อกใช้แรงเยอะมากครึ่งแรกโอ้โหบอกได้เลยว่า เหนื่อยแทนนะครับพอใช้แรงเยอะทั้งจ่ายทั้งลุกทั้งรับเนี่ยช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยออกแนวเป๋ๆเหมือนกันสำหรับทิติพันธ์พ่วงจันทร์เพราะว่ามันไปอยู่คนเดียวอะนะครับและออสเตรเลียเนี่ยเริ่มมีรูปแบบวิธีการหลากหลายมากยิ่งขึ้นอ้าวเจาะตรงข้างในไม่ได้เริ่มเปิดเข้ามามีคอสมงมีลากทำชิ่งมีเลื้อยเองใช้ความสามารถเฉพาะตัวเรียกได้ว่ามามาเยอะมากมีจังหวะยิงไกลคิมาล่ายิงไกลติดเซฟพุ่งปัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือแล้วบทบาทของโจโรลี่เนี่ยเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยพอแบงคอกเน้นรับเยอะมากแล้วรอสวนเนี่ยโจโรลี่มีพื้นที่ลาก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 ยิงลากลากทำชิ่งให้เพื่อนคือเนี่ยผมก็ยังเป็นห่วงอยู่ตอนที่ดูในช่วงครึ่งแรกนะมันจะเอาอยู่ไหมจะไหวไหมแพ้จะแตกไหมนะครับในช่วงสี่สิบห้านาทีแรกแต่ก็ต้องยอมรับมานะครับว่าเอาอยู่สำหรับช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยแบงคอกยังเอาอยู่นะครับยังเสมอไว้ได้ศูนย์ประตูต่อศูนย์โดยจากสถิติเนี่ยทางด้านของแบงคอกนะฮะก็ออกมาครึ่งแรกครองบอล สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ กับซิดนีย์ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยิงสามครั้งไม่ตรงกรอบสักครั้งซิดนีย์ยิงสิบเอ็ดตรงกรอบสอง passing สองร้อยกว่าต่อหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับภาพรวมประมาณนี้ corner มีสี่ต่อหนึ่งคือเรียกได้ว่าสวนมาแล้วรอสวนอย่างเดียวนะครับก็เน้นเนี่ยประมาณนี้นะครับฉกฉวยโอกาสให้ได้จบครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ ครับแล้วกลับมาครึ่งหลังครับต้องบอกว่าโอ้โหแบงคอกนี่มาได้จังหวะแบบสุดสวยจริงๆนะโอ้ต้องยอมรับเลยที่ที่พันจ่ายแบบชนิดที่ว่าทะลุอ่ะฉีกทั้งแผงฉีกแบบทะลุแล้วมาเป็นทางด้านของอัลกาซานี่ครับที่หลุดมานะฮะแล้วก็เป็นผู้รักษาประตูโอ้จุดโทษนี่ครับแบบนี้ปาโตจุดโทษครับโดนรวบนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยไปรวบขาครับอัลกาซานี่และสุดท้ายเป็นซิปโควิดครับที่จัดการยิงจุดโทษลูกนี้เข้าไปเอาแล้วสะเทือนแล้ว acl ครับแบบนี้แบงคอกนี่สุดๆเลยครับอดทนรอได้แล้วมาได้จังหวะที่ขึ้นนำแล้วครับ หนึ่งศูนย์ แต่ต้องบอกนะครับว่านำได้แป๊บเดียวครับคอสตาลงมาโอ้โหเดือดเลยครับจ่ายแบบ no look pass ครับเนี่ยครับดีดดีดมาปุ๊บแล้วมาเข้าทางนะครับผู้เล่นอย่างเซเจซิตครับแล้วทอมเบียร์เอาเนี้ยโทษเขาก็ไม่ได้ต้องโทษตัวเองแหละครับคือไปสมกึกสมกักแล้วเตะพลาดเนี่ยครับโอ้หัวที่หัวตามไปโดนเขายิงจ่อๆเลยเป็นความผิดพลาดของเรานะครับแล้วก็เป็นประตูของเขา หนึ่งหนึ่ง เลยครับเสียดายมากลูกนี้และช่วงท้ายเกมนะครับเป็นอันว่าโอ้โหโดนอีกครับทางด้านของแบงคอกครับ สองหนึ่ง ครับแล้วก็เป็นเซยสิทธิ์คนเดิมเนี่ยครับที่ยิงเข้าไปยิงไกลแล้วเป็นระยะทำการอีกแล้วครับท่านนะครับเป็นระยะทำการที่ปฏิวัติคำใหม่มักจะลูกนี้มักจะโดนแล้วกันนะคือต้องบอกเลยครับว่าเสียดายครับจากจังหวะยิงไกลลูกนี้ครับโดน สองหนึ่ง เลยครับและในช่วงท้ายเกมครับนาทีบาปครับโอ้โหทิติพันธ์พ่วงจันทร์ตีเสมอครับไม่ล้ำหน้าครับสุดๆไปเลยครับเฮกันลั่นๆแล้วครับแบบนี้โอ้ต้องบอกว่าคอมเมนต์แตกคอมเมนต์แตนแล้วครับโอ้โหบ้าคลั่งกันทีเดียวครับเอเชียครับโอ้โหต้องยอมรับแล้วครับว่ากลับมาได้เกือบหลับแต่กลับมาได้เอาเฮกันลั่นๆครับส่วนคอมเมนต์ออสเตรเลียบอกได้เลยครับว่าด่ายับครับโอ้โหบอกว่าเล่นแบบนี้ไม่สมราคาทีมออสเตรเลียมีตัวระดับโลกนะครับอย่างยูเวนตุสบาเยิร์นเนี่ยโอ้โหคือต้องยอมรับจริงๆครับว่าไม่พอใจนะครับสำหรับเกมนี้อ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ